ขอยากได้ไหม
ขอยากละอ่ะพอพานนะครับแก้มพริกไปเลย พอพาน ก็ตอบไม่ได้ เดี๋ยวไม่ลงล็อก
นกกูขออนุญาตตบเมียมึง
เตะอย่างเดียว
เออเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
มึงมาหู้บึงเตรียม
พอผ่าน
พศสองพันห้าร้อยสิบ
เออ
ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมสาวบ้านแล้วก็มาสำนุมมาสำนุมที่บ้านผู้ใหญ่ลีผู้ใหญ่ลีแล้วมากินลาบงัวลาบหมูลาบไก่ลาบเป็ด
โอเค ว่าเริ่มไปแล้วพ่อใหญ่ลี
กูได้ซ้ำนี่แล้วกูจำได้ซ้ำนี่
ผู้ใหญ่ลีน่าจะหิวแล้วแหละ
เออเคยฟังเคยฟัง
อันนี้ผ่าน
เคยผ่านผ่านผ่าน
แกบวิกผ่านอ่ะไปไปโอริโอครับพอผ่าน จัดไป เหมือนจะมั่นใจนะ เอาเอาใช้พลังใช้พลังแล้ว
เออเออได้แล้วได้
พอผ่าน
พี่เอ้า พูดไม่ค่อยเก่ง ทำไมเนี่ย
เอาร้องร้องร้อง
กูจะติวให้เนี่ย เอา
อ๋อ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ เธอรู้เท่าไหรจะหาให้เธอ
เออ เออเออใจเย็นก่อนนะ
นี่นี่มึงมึงเจอหางแมงปองมั้ถ้าไม่ตายเขาเลยนี่ หางแมงปอง
ใจเย็น
ออฟออฟ
ถือว่าผ่าน
เออ
บอกกันน่ะรอบหลังไม่เอาบอกกันนะรอบหลังอ่ะ
ไม่เอาบอกกันนะเนี่ยเออบอกกัน
อ๋อรอบหลังไม่เอา
เอ้าบายบายโอโลพอผ่านผ่านแล้ว คุณนุชนครับพอผ่านครับ
พี่นี้มีบุญคุณ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวกอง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 
เอาเพลงใหม่ กูหาแล้วสอง สองคนนี้จะตัดมุก
สองคนนี้เป็นตัวตัดมุกจริงๆ
มึงก็มาบอกไอ้กัน
เอ้ยแต่เออเอาเอา
เอาพอพันพอพัน
พอผ่านนุกขดล
พี่เป็นคนจน
อ่า
แม่หน้ามนทำไมไม่มอง
คิดไปว่า
อยากจะบอกแม่น้องนาง
มันแมนมาสู
แก้มนั้น
มันเพลงอะไรวะ
พี่ขอแต่ง โอ้ยเปียงเปียงนั้นไม่ได้ พี่มาเว้าหักน้องสา
อ๋อดวงเดือน
วนวลนาง
ไอ้จิตลิศไอ้การกล้วยเหรอ
เออจิลิจิลิเดี๋ยวที่อยู่ในก้านกล้วยอ่ะ
ผ่าน
อ่าผ่าน
พอผ่านผ่าน
พี่ขอโทษด้วยนะ